กระบี่เป็นอีกหนึ่งจังหวัดครับที่ประทับใจผมมากๆ ที่นี่เนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์มากๆเลยทีเดียว เราได้ทำกิจกรรมต่างๆ เรียกได้ว่ามีครบเลยที่บ้านท่าเลนแห่งนี้ครับ เดี๋ยวเราจะไปหาปลาทรายกัน นี่มีอุปกรณ์ไปกันด้วยนี่ อันนี้มีเบ็ด2คันและอันนี้พี่เอาอะไรมาทำอะไร
ครับผม จอบครับจอบไว้ขุดไอเหยื่อครับผม
จอบ ครับ เหยื่อนี่เราใช้อะไรครับ เหยื่ออะไร
ใช้เหยื่อรังครับผมเหยื่อรัง
เหยื่อรัง
ครับผม
หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูแล้วกันไปงั้นเราลุยเริ่มจากการหาเหยื่อก่อนเนาะ
เอา โอเค โอเคครับผม เจอแล้วครับผม
ไหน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 
นี่แหละครับนี่แบบนี้นะครับ
ไหน นี่เหรอ
นั่นแหละสัญลักษณ์มันเป็นแบบนี้นะครับ
คือแสดงว่าเหยื่อเนี่ยเขาทำสัญลักษณ์เอาไว้อย่างนี้อยู่แล้วครับ
ครับผมมันเป็นธรรมชาติของมันอยู่แล้ว
อ๋อ เป็นธรรมชาติของเขา
ครับผม
คือเหยื่อรังเนี่ยเขาจะมาสร้างเอาไว้แบบนี้ก็คือจะมีใบไม้มาปิดรังเขาไว้แบบนี้
อ่า อ่า อ่าครับผม
อ้าวงั้นไหนลองขุดหน่อยไหนลองขุด นี่
ติดอยู่
ได้ไหมฮะ นี่ไงได้แล้วโอ้โห
เออนั่นล่ะเออโอเค
โอเค แล้วอย่างนี้เราสามารถเอามาเป็นเหยื่อได้เยอะแค่ไหนครับ
เหยื่อได้หลายอย่าง
หลายเหยื่อใช่ไหมอ๋อคือเราตัด
หลายเหยื่อครับผม ก็ตัด
ตัดนิดเดียวนิดเดียว
อ๋อตัดนิดๆนะ
ครับผม
คุณพ่อ อันนี้คุณพ่อกำลังทำอะไรอยู่ครับพี่ที่คุณพ่อทำอยู่ตรงนี้กำลังทำอยู่
เอาเปลือกไม้ไปซาวเหยื่อแล้วก็ให้ทำให้ตัวเหยื่อมันแข็งครับผม
ก็คือทำให้ตัวรังอ่ะมันแข็ง
ใช่
ใช่ไหมครับโดยใช้เปลือกไม้นี่คือเปลือกไม้ต้นอะไรครับเนี่ย
ต้นลำพูครับ
ต้นลำพู
ลำพูก็ได้ต้นไอ้โครงกลางก็ได้
อ๋อ ลองดูเหยื่อนะฮะหลังจากที่พอโดนเปลือกไม้ไปนะครับตอนนี้เหยื่อของเรามันแข็งแบบนี้เลยเนาะเราก็จะไปตกหาปลาทรายกันแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นแล้วกันนะครับว่าวันนี้เราจะได้ปลาทรายกี่ตัว Yes ตอนนี้เราได้มาเรียบร้อยแล้วนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ปลาทรายอ่ะโอเควันนี้ถือว่าไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าถือว่าเราพลาดไม่ได้ปลาทรายไป
แต่ว่าเวลามันไม่ แดดไม่จ้า
ต้องแดดจ้ากว่านี้เนาะคุณพ่อเนาะ
ได้ครับครับ
ครับแต่ว่าจริงๆแล้วเราก็ยังได้ปลาตัวอื่นกลับไปอยู่นะครับซึ่งจริงๆก็ถือว่าท้องทะเลที่นี่ถือว่าอุดมสมบูรณ์
ครับ
เนาะ
กุ้งปูปลาหอยมีทุกสิ่งทุกอย่างให้สมบูรณ์
ครับ ครับ
ถ้าคนที่นี่ถ้าไม่เกียจค้านนะแต่ไม่ต้องซื้อหรอกไปหาในทะเลได้
ครับผมเชื่อนะฮะว่าหลายคนเนี่ยคงต้องมีความรู้สึกอิจฉาและอยากจะมาที่นี่ยังไงลองมาสัมผัสความอุดมสมบูรณ์ที่นี่แล้วกันบ้านท่าเลนครับไปคุณพ่อ
ครับ
มาอีกหนึ่งกิจกรรมของเรานะฮะเดี๋ยวเราจะไปไหนครับ โอ้ฉายไฟกันวุบวับวุบวับ
ไปลงกุ้งครับส่องกุ้ง
ส่องกุ้ง ส่องอย่างเดียวจับด้วยไหม
จับด้วยครับ
จับด้วยไปจับกุ้งนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะไปกับเรือลำนี้นะฮะเดี๋ยวขั้นตอนและวิธีเป็นยังไงเนี่ยไปหน้างานเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไปดูกันครับไปลุย โอเค
ถึงแล้ว
อ้าวถึงแล้วขั้นตอนการหามันต้องหายังไงอะไรเรามีอุปกรณ์อะไรเริ่มจากอะไร
ต้องมีอุปกรณ์ไฟ
ครับมีไฟ
และจมวกแตง
ฉมวกแทงอันนี้คือ
รอบพุ่ง
อ๋อแล้วปกติเวลาหาทำไมกุ้งมันต้องมาหากลางคืนด้วยครับ
กลางคืนมันจะเห็นตามแดงแดง
เห็นลูกตามันสีแดงๆเลยเหรอฮะโอ้นี่จริงๆคือตั้งแต่เช้าหาหอย
ตาแดง เวลา
บ่ายหาปลากลางคืนหากุ้ง โอ้นี่คือวิถีชีวิตที่แบบต้องบอกว่าน่าอยู่มากๆอุดมสมบูรณ์มากๆเนาะป่าเนาะโอเคไปเย่เย่โยโย่ โอเคพ่อบอกได้แล้วได้แล้วนี่ได้แล้วโอ้โหนี่ไงตามันจะแดงๆอย่างนี้เห็นไหม
ตามแดง
นี่โอ้ยได้แล้วหนึ่งตัวนะครับ
ตามจะแดง
โอเค โอ้นี่เริ่มใหญ่ขึ้นเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่สุดที่พ่อเคยจับได้ประมาณขนาดไหนครับพ่อ
ขนาดนี้ได้
ฮะครึ่งหนึ่งของนี่เลยเหรอ
ครับผม
โอ้
ตัวขนาดนี้
แสดงว่าที่นี่ก็ยังอุดมสมบูรณ์อยู่เนาะ เราออกมาหาพวกนี้บ่อยไหม
ไม่บ่อยมากครับ
ไม่บ่อยมากแล้ววันนี้เราได้อะไรไปแล้วมั่งไหนขอดูหน่อย
อืม
โอ้ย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 โอ้โหเป็นสิบเป็นสิบลูกนี่ไม่ธรรมดา ตอนเช้าตื่นไปเรียนหนังสือกลางคืนออกมากับคุณพ่อคุณแม่มาหามาจับกุ้งอย่างนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง
สนุก
สนุกใช่ไหม จริงๆแล้วอย่างที่บอกครับว่าที่บ้านท่าเลนแห่งนี้เนาะ ตอนเช้าคุณไปหาหอยตอนบ่ายคุณไปหาปลาตอนกลางคืนมาหากุ้งเรียกได้ว่ามีครบเลยที่บ้านท่าเลนแห่งนี้ครับ
มาเที่ยวครับหมู่บ้านท่าเลนครับจังหวัดกระบี่ครับบ้านผมมีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์ครับมากันเลยครับ
หลังจากที่เราไปจับกุ้งกันมาเรียบร้อยนะฮะกลางคืนนี้เขาก็มีเขาเรียกว่าช้อนนะครับป๋าหรือว่า
ตักปลาครับผม
ตักปลากระบอก
ใช่
ตักปลากระบอกกันด้วยนะครับแต่เห็นอุปกรณ์ไหนขอดูอุปกรณ์ได้ไหมฮะ
นี่ครับ
นี่โอ้โห อันนี้คือแล้วขั้นสวิงขั้นตอนการตักปลากระบอกเนี่ยมันทำยังไงครับ
สวิงครับผม ปลาถ้ามันลอยผิวน้ำนะครับเราต้องส่องไฟให้มันแล้วก็ปลาเข้าไปแล้วก็จ้วงกระตีเลยครับ
อย่าบอกนะว่าพี่คนเดียวทั้งลำ
ครับคนเดียวครับทั้งลำครับ
คนเดียวทั้งลำ จับคนเดียว
ครับ
เดี๋ยวยังไงเราไม่กวนพี่เขาดีกว่าเพราะดูท่าทางพี่เขาแบบต้องส่งตัวอีกเยอะเราอยากจะไปด้วยก็ดูจะเป็นภาระนะฮะโอเคขอบคุณมากครับผมครับ
ครับผมครับครับ
เช้านี้นะครับเดี๋ยวเรากำลังจะไปไหนฮะ
ผม ไปควนนมสาวครับ
ควนนมสาวซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นนะครับยามเช้าไฮไลท์ของเขานี่ต้องไปเห็นด้วยตานะ
ไอ ใช่ใช่
ก็ไม่ได้ไกลจากหมู่บ้านแล้วเนาะ
ไม่ได้ไกลครับผม
ประมาณกี่โลฮะ
7-8 โลได้ครับ
7-8 โลนะครับตอนเช้าวันนี้โอ้โหอากาศพอเข้ามาพวกอากาศเย็นเลยเนาะ
เออ ครับ
อากาศเย็นสบายเลยนะครับ ตอนนี้ผู้ช่วยพาเรามาถึงบนยอดแล้วนะครับควนนมสาว วิวสวยมากๆเลยนะครับนี่เราก็จะเห็นวิวแบบนี้นะฮะซึ่งผู้ช่วยก็บอกว่าบริเวณตรงนี้ด้านล่างของผมตรงนี้นะฮะเขาทำเป็นจุดกางเต็นท์ด้วยใช่ไหมครับ
ครับผมครับผม
ถ้าสมมติเกิดว่าเป็นนักท่องเที่ยวที่ไม่อยากนอนที่หมู่บ้านอยากมาดูวิวบรรยากาศสวยๆแบบนี้ก็สามารถมากางเต็นท์ได้
ได้ครับเพราะว่าถ้าจะมากางเต็นท์พักดีกว่าเพราะว่ามันไอตอนเช้าๆมันจะได้
เห็นพระอาทิตย์ขึ้น
ดูพระอาทิตย์ขึ้นครับ
เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่อยากจะมาใช้ชีวิตแบบเงียบๆดูวิวสวยๆดูพระอาทิตย์ขึ้นควนนมสาวเป็นสถานที่ที่ผมแนะนำสำหรับใครที่มาไปฮะเดี๋ยวตอนนี้ชมวิวก่อน ที่นี่เนี่ยเขาก็มีร้านกาแฟนะฮะสำหรับใครที่มาชมวิวเสร็จปุ๊บเราก็สามารถที่จะมา นั่งจิบกาแฟพร้อมกับบรรยากาศดีๆได้ เดี๋ยววันนี้เรานะฮะจะลงเรือไปเกาะต่างๆกันนะครับแต่ว่าที่ผู้ช่วยเนี่ยเตรียมปิ่นโตให้เราด้วยที่เราต้องเตรียมปิ่นโตไปเพราะอะไรครับ
ครับ ครับก็เพื่อที่เราจะได้ช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับ
ครับผมคือถือว่าเป็นการช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
ครับผม
ให้เกาะต่างๆยังสวยงามอยู่
ครับครับ
โอ้ยสายแข็งอย่างผม
<laughs>
ต้องหลายๆชั้นอย่างนี้
ครับ
เพราะวันนี้เห็นบอกว่าเดี๋ยวเราเดินทางไปหลายเกาะอยู่ใช่ไหมฮะ
ครับผมครับครับ
มีไปที่ไหนบ้างครับมีไปที่ไหนบ้าง
มีเกาะห้องมีผักเบี้ยมีเหลาละดิงนะครับ
นี่เดี๋ยวเราจะไปกันยังไงฮะ
ไปด้วยเรือหัวโทงครับวันนี้จะขึ้นที่ท่าเรือ
ท่าเรือที่เราคุ้นเคยเพราะว่าเราเนี่ยใช้ชีวิตกับท่าเรือนี้ เมื่อวานทั้งวัน <laughs> ทั้งวันน่ะอยู่ที่ท่าเรือนี้แหละงั้นเดี๋ยวตอนนี้ผมขอตุนเสบียงก่อนละกันนะฮะแล้วเดี๋ยวเราร่วมออกเดินทางไปพร้อมๆกันเอโย
เยอะ
ตอนนี้เราก็มาถึงที่ท่าเทียบเรืออ่าวท่าเลนแล้วนะครับอ่ะมาครับผู้ช่วยฮะ ตอนนี้มาถึงแล้วไหนเรือของเราฮะลำไหน ลำนี้แหละครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนก่อนที่แรกครับ
จะไปเหลาลาดิงครับ
เหลาลาดิงก่อนคือมันใกล้สุดอะครับมันใกล้สุดเหลาลาดิงนี้จะมีอะไรให้เราแบบทำกิจกรรมบ้างครับที่นั่น
ครับผม ครับครับ อ๋อก็จะมีที่เล่นน้ำด้วยครับ
ที่เล่นน้ำด้วยโอเคงั้นตอนนี้ลงเรือกันครับไป เกาะแรกของเรานะฮะก็เดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับมีชื่อว่าเกาะเหลาลาดิงนั่นเองนะครับนั่งเรือจากบ้านท่าเลมาก็ประมาณ45นาทีก็จะมาถึงตรงนี้ ผมได้ผู้ช่วยนี่คือผู้ช่วยกล้องผมนะฮะมาถือให้พี่ เห็นพี่ไหมโอเคมาเดี๋ยวผมจะพาเดินชมรอบเกาะนะฮะว่าที่นี่เนี่ยความสวยงามของเกาะนี้เนี่ยเขามีความสวยงามขนาดไหน ไปลุยกันเลย นี่เขาบอกว่าตรงนี้เป็นเขตอนุรักษ์พันธุ์นกนางแอ่นด้วยคุณช่วยตรงนี้คือเขามีรังนกนางแอ่นนะฮะหรือว่ายังไงครับ
ครับมีครับผมทั้งเกาะเลย
ทั้งเกาะนี่เลยเหรอฮะ
ทั้งเกาะทั้งหมดเลยทั้งหมดเกาะนี้เลยครับผม
อ๋อเกิดว่าใครมาทริปที่เกาะนี้เนี่ย ขอเรื่องของอาหาร ให้เอาปิ่นโต
อ่าใช่ครับผม
พวกขวดน้ำแล้วก็โฟมเฟิร์มอะไรอย่างนี้ขอความร่วมมือแล้วกัน
อ่า อ่า อ่าครับผมครับ
เผื่อใครไม่รู้แล้วก็มาช่วยกันประชาสัมพันธ์แล้วกัน ตรงจุดนี้นะฮะก็จะเป็นจุดที่บริเวณดำน้ำตื้นนั่นเองนะครับสามารถใส่สน็อกเกิลดำน้ำได้นะฮะสังเกตดีๆคือน้ำทะเลตรงนี้ใสมากๆแล้วก็สวยมากๆเลยทีเดียวเกาะแรกของเรา กับเกาะเหลาลาดิงฮะ ตอนนี้เราก็มาถึงเกาะที่2ของเราเกาะผักเบี้ยนะฮะ บริเวณชายหาดของเขาเราจะเห็นเลยฮะว่ามีหาดแบบให้เราได้เดินไปนะถ่ายรูปเช็คอิน มุมนี้เป็นมุมแนะนำเลยนะฮะสำหรับใครที่มาที่เกาะผักเบี้ย อย่างที่รู้กันนะครับว่าถ้าสมมติเกิดมาตรงนี้สามารถดำน้ำแบบ snorkel ได้แต่ก็เป็นบริเวณดำน้ำตื้นนะครับ เพื่อความปลอดภัยคุณก็อย่าเลยนอกเขตออกไป ตรงนี้คือ เกาะผักเบี้ยครับ เราจะมากินข้าวกันที่เกาะผักเบี้ยตรงนี้นะครับและนี่คืออาหารที่เราเตรียมมานะครับในปิ่นโตของเรานั่นเองดูซิมีอะไรบ้าง คืออย่างที่บอกนะครับว่าจริงๆแล้วการมาเที่ยวพักผ่อนแบบนี้เนี่ยเราก็ต้องช่วยกันรักษา ความสะอาดนะฮะให้หมู่เกาะนี้เนี่ย น่าอยู่น่าเที่ยวต่อไปนะครับตอนนี้ถึงเวลาที่กองทัพต้องเดินด้วยท้องแล้ว และนี่ก็เป็นการกินข้าวครั้งแรกบนเกาะ ผักเบี้ยของผมด้วยมากินข้าวก็ดีกว่าหิวแล้วมาครับ ตอนนี้เราก็มาถึงกันที่เกาะห้องนะฮะเป็น location เกาะสุดท้ายที่เราจะมาเที่ยวกันในวันนี้นะครับเกาะนี้ต้องบอกว่าเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาเกาะที่เราไปมานะตรงนี้เนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ มากันเยอะเลยทีเดียวนะฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่งหมู่เกาะที่สวยงามมากๆเลยทีเดียวของกระบี่นะครับเขาบอกว่าข้างบนเนี่ยสามารถเห็นวิวได้ถึง360องศาน่าจะเป็นไฮไลท์ของเกาะห้องแล้วแหละไปดูกันครับ ที่เกาะห้องแห่งนี้นะฮะต้องบอกว่าทรายละเอียดมากเลยนะครับนี่ดู แล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชายหาดที่ หาดทรายเนี่ย ขาวนี่ขาวขาวขาวจริงๆ นะฮะ <laughs> นี่นักท่องเที่ยวต่างชาติมาแล้วก็น้ำใสมากๆนะฮะคือเมื่อกี้จากตรงจุดที่เราลงเรือเนี่ย เราเห็นตัวปลา ว่ายกันแบบชัดแจ๋วเลยทีเดียว เกาะห้องที่นี่นะฮะเขาต้องบอกว่าเขามีเส้นทางเอาไว้ให้เราเนี่ยได้ศึกษาธรรมชาติกันด้วย จากตรงนี้เนี่ยเขาจะบอกถึงเรื่องเกี่ยวกับว่าถ้าเราเดินไปเส้นทางนี้เนี่ยเราจะไปเจออะไรบ้าง ใช้เวลาเดินประมาณ 20 นาทีตลอดเส้นทางนะฮะถ้างั้นเราก็ลุยกันเลยครับไปลุย let's go พอเข้ามาตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นอีก feel หนึ่งนะ มันจะเป็น feel เหมือนแบบเราเดินป่านิดนึง คือมันจะไม่ได้ยินเสียงคลื่น เสียงทะเลหรืออะไรแบบนี้เลยนะครับ ผมรู้สึกแล้วแหละว่าทำไมคนถึงมาเกาะห้องกันเยอะ เพราะว่าที่นี่ เป็นเกาะที่มีครบจริงๆ หาดสวย น้ำใส ทางเดินเพื่อศึกษาธรรมชาติ ข้างในบรรยากาศร่มรื่น ต้นไม้เยอะมากๆ และก็อีกหนึ่งไฮไลท์คือจุดชมวิว 360 องศาที่ เรากำลังจะไปกัน ทางนี้มันก็สามารถตัดไปได้ ทางขึ้นมีทั้งหมดประมาณ 400 กว่าขั้น 400 กว่าขั้น เพื่อคุณผู้ชม ทั่วถิ่นแดนไทย เราก็จะพาคุณผู้ชม ไปให้ถึงที่หมาย โอเค เจอกันข้างบน นะจ๊ะ อีกนิดนึง อีกประมาณ10ขั้น ตอนนี้ เรา ได้มาถึง จุด ที่ สูงที่สุดแล้ว จริงๆที่บอกครับว่าที่บ้านท่าเลนแห่งนี้เนี่ยมีทุกอย่างครบเลยมีเกาะต่างๆสวยๆแบบนี้ เยอะแยะมากมายที่นี่คือจุดที่ต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์เลยทีเดียว360องศา400กว่าขั้นนะฮะขึ้นมาคุ้มค่ามากสวยงามมากๆเดี๋ยวตอนเย็น ปิดท้ายกันด้วยความสวยงามของพระอาทิตย์ตกกันดีกว่า เดี๋ยวเจอกัน ตอนนี้ขอสูดอากาศก่อน นี่พักแป๊บนึงไปชมความสวยงาม เย็นนี้นะฮะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปดู พระอาทิตย์ตกดินครับ ที่ไหนฮะผู้ช่วยที่เราจะไป
ที่แหลมจมูกควายครับผม
แหลมจมูกควายนะครับ
ครับ
ซึ่งทางเข้าเนี่ย ดูเอา <laughs> นี่ ประมาณนี้เลยนะฮะนี่เราเข้าไปในป่าฮะเข้าไปใน
ได้สวนก็ครับสวนยาง
อ๋อเป็นสวนเหรอ
สวนยางครับ
สวนยางเหรอครับ
อ่า
โอ้ อันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุด
อ่า
ไฮไลท์เลย
ต้องผ่านสวนยางไปครับผม
เป็นจุดชมวิวอีกหนึ่งจุดที่บ้านท่าเลนนะครับ
อ่า
จะสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกัน อ่ะ
เอาเดินเลย
ผู้ช่วยบอกว่าจอดตรงนี้
จอดตรงนี้เลยครับ
จอดตรงนี้พวกเรา
นิดเดียวนิดเดียวครับผม
ก็ถ้าใครจะมาที่นี่ ผมแนะนำง่ายๆสั้นๆสรุปเลยคือถ้าคุณขับรถไม่แข็ง
เดิน
เดินมาสัก4 โมง 5 โมงกำลังดีเพราะว่าจากระยะทางใช้เวลาในการเดินแน่นอนวันนี้เรามาทันแน่นอนพระอาทิตย์ตกเพราะตอนนี้ยังขึ้นอยู่เลยยังสว่างอยู่6 โมงนิดๆเดี๋ยวพระอาทิตย์ตก เราจะให้ชมถึงความสวยงาม ไปพร้อมๆกันครับ มาถึงเรียบร้อยแล้วนะฮะกับจุดชมวิวแหลมจมูกควายที่บ้านท่าเลนครับ สวยงามมาก นี่ฮะ กระบี่เป็นอีกหนึ่งจังหวัดครับที่ประทับใจผมมากๆในทริปนี้นะฮะเราได้ทำกิจกรรมต่างๆเราได้ไปเที่ยวเกาะทุกเกาะที่เราไปสวยงามมากๆไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมคนส่วนมากถึงอยากมาเที่ยวที่จังหวัดกระบี่บ้านท่าเลนแห่งนี้ไม่ได้ไกลจากตัวเมืองกระบี่สักเท่าไหร่ครับแต่ว่าถ้าสมมติเกิดว่าคุณมาคุณจะได้เห็นความสวยงามทั้งหมดเหมือนที่ผมเห็นผมอยากให้ทุกคนได้มาเห็นกับตาว่าที่นี่เนี่ยสวยงามจริงๆถ้ามีโอกาสผมขอแนะนำให้ทุกคนได้มาดูความสวยงามแบบผมที่นี่ครับ บ้านท่าเลนจังหวัดกระบี่ครับ